หมุนเองเลย อ้าวไม่หยุดอ้าวหยุดแล้วนะครับหยุดแล้วชมพู่ชมพู่ชมพู่ โอ้ยสบายครับ
เซฟไม่เช็คไม่เช็คครับกระโปรงเลย
สบาย ห้ารอบจะบางลงสักหน่อยนะครับฮะ หมุนแล้วกรรมการนับให้ด้วยเลยนะครับกรรมการอยู่นั้นนับให้ด้วยเลย จะยิงแล้วนะครับเจ้ยยิงลูกนี้ชมพู่ยังเคลียร์ได้ หมุนเลยครับเริ่มเลย
ตามล่าตามล่า ตามล่าตาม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 
เอาใหม่ครับเอาใหม่ยังไม่ถึงห้ารอบนะครับ
เอาใหม่นะครับผม
ครูบอกกับพี่เอาใหม่ก็ได้แต่ว่าหนูต้องปั่นใหม่กับพี่ไงเรื่องของเรื่องไง
ห้ารอบนะครับ
ห้ารอบกรรมการเช็คด้วยนะครับ
ลืมนะเมื่อกี้
เอาภาคไม่ทันหมุนใหม่
ลืม ลูกนี้นะครับผม สีชมพูยิงนะครับ ตอนนี้เล็งดูครับว่าจะเป็นจะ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้นายคนนี้ ท่านแม่เอ้ย บอกแล้วว่าจะให้กูปั้นไล่อะปั้นไล่เลยยืนมองๆเลย เอาม้วนม้วนม้วน ม้วนเราจะได้ยิง
หมุน ครบห้าแล้วครับกรรมการว่าไง ทางนี้ทางนี้บอลอยู่ทางนี้
จะมามาจะละ
เช็คเด็กยิงลูกนี้
เฮ้ย
เสียใจใช่ไหม
อะไรนะครับ
เสียใจหรือเปล่าครับที่ลงไปนอนกับพื้น
โอ้โหครับอาจารย์เราดูไหมนะครับผม
เกมที่เอามาเล่นนี้ครับลองทำไว้หมดแล้วนะครับ
ครับไม่มีใครทำได้นอกจาก
ไม่มีใคร
คนปกติทำไม่ได้นะครับผม
ชมพู่มาแล้วยิงลูกนี้
ชัด
นี่ไป Super Ten ได้เลยนะครับเนี่ย
ไม่ใช่ยิงเข้านะ ชนคาน
ต้นอาคาร นี่ครับกองหน้าของ โพนสูง เอฟ ซี นะครับ ยู สิบหก ผักกุ้งนางนะครับ ดูความคมนะครับ ดวลกับน้อง นุ่ง
ครบหรือยังเนี่ยครบหรือยังเนี่ย
จานดูหน่อยจานดูอีกครั้งเอาแล้วครับ
เอา
กุ้งนางทางนั้นทางนั้นทางนู้นบอลอยู่ทางนู้น
ดูผิดทาง
โอ้ ยิงลูกนี้ ถือว่าตรงกรอบถือว่าโอเคมากเลยนะครับ ตัดสินลูกสุดท้ายเหมือนเดิมครับ ผู้หญิงนี่ยิงตรงกรอบกว่าเพราะว่ารอบหมุนนะครับ
ครับ
น้อยกว่าอ่ะเริ่ม หมุนหมุนหมุน
เขาวินเพราะว่าที่หมุนหรือว่าวินเพราะแดดนี่ครับ
หมุน วินทั้งสองครับนู่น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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกบอลวิ่งสองมาเลย
ชมพู่ทำอะไรชมพู่ ชมพู่เข้าอีกแล้วนะครับ หมุนแล้ว
อาจารย์ค่ะลงตามตามเนี่ยอาจารย์ค่ะจูงมือเลย อาจารย์ค่ะ
มาเจอกับนูครูประภารัตน์แถมให้อีกหนึ่งรอบครับกลับมาเดี๋ยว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 อย่ายิงเดี๋ยวเดี๋ยวยิงลูกนี้โอ้โห โอ้แกทำหยอกแน่นอนครับ
ผมก็นึกว่าเป็นเพราะหมุนนะครับ
ไม่ครับไม่ไม่ ไม่เจ็บไม่เป็นไรขอหมุนครับ
ไหววะน่ะ
ช็อตนี้
สบายครับออมสินบอกสบาย
ไม่ได้โยกไปไหนแล้ว
หนูชินกับอาการมึนงงนี้ตลอดนะคะ ที่มหกนะครับมิน หมุนแล้วครับหมุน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  โอ้โหนู สีชมพูหรือประตูเนี่ยหมุนหลายรอบมาก ได้แล้วครับขึ้นมาแล้ว มินว่าว่าว่าจังไหนจะไปจังไหน นะโอ้โหไม่โดนไม่โดน ยิงลูกนี้ โอ้เกือบเข้าแล้วปัดออกไป หมุนไปแล้วหมุนไปแล้ว เอาแล้วครับพร้อมจะยิงเจ้ยน้อยหอยสัง นิดเดียวถึงก็ปีหน้าถึงลูกปีหน้าส่วนสูงถึงแน่นอน
อ่าดูดูกันด้วยนะครับดูกันด้วยดูกันด้วยครับ
ปีหน้าถึงปีหน้าถึง ปีนี้โดนแค่ปลายครับคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนักกีฬานะครับดาวบรรวิภานะครับ มีผลงานในช่อง YouTube ด้วยนะครับ cover เพลงต่างๆมากมายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวเท้าด้วยนะครับ
เออคนละช่องแล้วครับผมคนละช่องครับ เมื่อกี้เกือบจับไม่ทันครับ
จะยิงจะยิง ดาวยิงลูกนี้ออกข้างครับ เล็งแล้วใช่ไหมนี่เล็งแล้วนะ
เอาไหมไหมเขาเขาจะลุกไปบัวเขาถึงออมสินระวังนะออมสิน
หมดเลย
ออมสินอย่าให้เขาเข้า ออมสิน
ยิงยิงยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้ยิงลูกนี้ เมาอยู่นะครับออมสิน
ออมสิน
หมุนซ้ำๆหลายรอบเลยครับ